เหรียญอัฐ รศ หนึ่งหนึ่งสี่ ซึ่งจะมีสองรูปแบบคือ หนึ่งหนึ่งสี่ แบบตัวเล็ก ผลิตที่โรงกระสาบฮัมบูร์ก ประเทศเยอรมัน และ หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวใหญ่ ผลิตที่โรงกระสาบเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ สำหรับรศหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวเล็กนั้นจะเป็นแบบพระเศียรกลับ ส่วนรศหนึ่งหนึ่งสี่ แบบตัวใหญ่หางยาว จะเป็นแบบพระเศียรตรง ซึ่งได้รับความนิยมในการเล่นหาของนักสะสมเหรียญโบราณ ซึ่งถือว่ารศหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวใหญ่นั้นจะเป็นที่นิยมและก็เล่นหากันในราคาที่ดีกว่า ก็อยากจะนำมาให้ทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันอย่างไร เรามาชมด้านพระสยามเทวาธิราชของเหรียญรศหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวใหญ่ หางยาว เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนรศหนึ่งหนึ่งสี่ แบบตัวเล็ก จะหางสั้น และสังเกตก็คือว่าถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวใหญ่นะครับ ช่วงขาโคนขาของพระสยามเทวาธิราช จะมีขนาดใหญ่ท้วม ส่วนรศหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวเล็ก เห็นไหมครับ ขาจะเรียวงามนะครับ นี่คือความแตกต่าง ซึ่งในส่วนของถ้าเป็นชฎาของพระสยามเทวาธิราช รศหนึ่งหนึ่งสี่ ตัวใหญ่ก็จะมีความสวยงามได้สัดส่วนนะครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบที่ให้นักสะสมทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมกันครับ